เกม PUBG นั้นมีชื่อย่อมาจาก Player Unknown Battleground ถือเป็นเกมแนว Survival ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดเป็นเกมหนึ่งในปัจจุบัน ด้วยรูปแบบของเกมคือ เราจะต้องเอาชีวิตรอดให้ได้เป็นคนสุดท้ายหรือทีมสุดท้ายจากทั้งหมด 100 คน บนแผนที่ใหญ่ๆ ที่จะถูกบีบเข้ามาเรื่อยๆ ซึ่งดูจากลักษณะของตัวเกมนั้น เรื่องก็จะออกเป็นแนวเหมือนในภาพยนตร์ เรื่อง Battle Royale ซึ่งฉายในประเทศญี่ปุ่น และฉายในปีคศ 2000 และอีกอย่างหนึ่งผมลืมบอกไปแล้วว่า PUBG นั้นจะเปิดให้เล่นฟรีภายในวันที่ 12 มกราคมภายในปี 2022 นะครับผม และเราสามารถโหลดได้ทั้งใน Steam และในเว็บของมันได้เลยนะครับผม โอเค งั้นเอาเป็นว่าเรามาเข้าเกมกันเลยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ
เพิ่มยศเพิ่มยศ โดดแล้วบอกด้วย
อะฮะ
2 hours later.
โดดแล้ว
โอเค
ไป
โต๊ะ
เนี่ยเสือเต้เสือเต้ไอ้เหี้ยเสือเต้
เนี่ย
เนี่ยผมมาปรึกษาพี่เต้เลยไม่รู้
เออ ปรึกษากู ไม่ได้อะไรเลย <chuckles>
โตไอ้ปกมึงอยู่ป่ะเนี่ย
เฮ้ยมีคนลงใกล้ๆตัวหนึ่งนั่นน่ะ เหมือนเห็น
เฮ้ยแล้วเอาเกมแคสเอา
อ้าวไปเลยอ้าว
อ๋อ อ๋ออ๋อไปเลย
มีคนพังเหมือนกูแล้วตอนนั้น ไอ้เหี้ย
2 hours later.
ไม่ต้องไป
โอเคครับพี่กำลังเข้าเกม
โอเคดีมาก
โอเค
โอเค
ทุกคนไม่รีบ
นี่ไงกลับมาแล้วกำลังกลับมาแล้วว้าวโอเครู้เลยเหลือทิ้งบ้านไว้ให้ฟาร์มบ้านหนึ่ง
เฮ้ย จะแล้วครับพี่ได้ลูกโม
สุดยอดไปเลย <chuckles>
เยี่ยม บ้านใหญ่นะบ้านใหญ่
อ๋อครับผม
บ้านหนึ่ง นะ
บ้านเล็กมีแต่ลูกโม่
ไม่มาบ้านหนึ่ง ไอ้เหี้ย ถ้าเกิดไม่มีมาบ้านนี้
ตกใจทิ้งบ้านใหญ่ไว้ให้แต่เลยลูกโม่
โอ้ ว้าว <chuckles> ให้ได้ดี ให้ลูกโม่
เออวิ AKM
เฮ้ย ได้ของดีว่ะ
อุ้ย อะไรวะรถแม่งโคตรทุเรศเลยนั่งได้แค่สองคน
เอา
อ้าว ไอ้เหี้ย กูกลายเป็นส่วนเกินเสียแล้ว ไอ้เหี้ยเอ๊ย
เฮ้ยมันมีคันหนึ่งอะ buggy อะ เดี๋ยวไปรับใครก็ได้ไปเอาขับ buggy คนหนึ่ง โอเคเดี๋ยวฟาร์มบ้านนี้ก่อนดีกว่า
ตอนนี้คือ
อุ้ย
กู
เลื่อนรถไม่ใช่อะไรนะรถทับ
ฮาเลยเห็น
แล้วแม่งร้องโคตรดังเลยกูตกใจ
เหมือนโดนยิง อยู่ไกลอะแป๊บหนึ่ง <chuckles> เอามา
โอ้ย
ไม่
อะไร
เฮ้ย มีคน
ตาย
เฮ้ยสวย้
โอ
นี่เป็นดักผมเลยอะ
สวย
เฮ้ยแสดงว่ามี เฮ้ย มันยิงกู ไอ้เหี้ย
มันดักลูกซองดีนะยิงไม่โดน
มันมี
มีปืนไหมมีปืนปะ
ครับ มันมีลูกซองอย่างเดียวครับผม
โอเค
ไอ้เหี้ย แล้วมันยิงกู ไอ้เหี้ย มันอยู่ไหนวะ ไอ้สัส <chuckles>
เดี๋ยวไปช่วยพี่เต้
ครับ
เฮ้ย มันวิ่งมา
ว่าเสียงเท้า
ชิบหายแล้ว
มาช่วยแล้ว
ไอ้พี่
โอเค กูเน่ามาก
ฮึบ
กูยิงเน่ามากไอ้เหี้ย
สวยพี่
ขอบคุณมากไอ้เหี้ย
ปั๊ม สวย
กูยิงแบบเน่าๆอะ
เฮ้ยนัดทายวะ เอ้ยไม่มีปืนด้วย
ใช่ไหมกูว่าแล้วไอ้เหี้ยแม่งยิงกระทะกู
เฮ้ยเหี้ยโทษโทษโทษ
พี่กลางทุ่งนาพี่กลางทุ่งนาทิศ 130
นะ
ตรงไหน
โอเคไม่มี scope สู้ๆ
โอ้เห็นแล้ว
เดี๋ยวขับรถไปชนก็ได้
หยาบเลยมา พี่ยิงโดน
มันยิงสวนวะ
เกิดไปช่วยพี่
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยคนอื่นเขาทำผลงานกูแม่งทำ
ถ้าพี่ผมยิงโดน
เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้า245มันวิ่งอยู่
ขยะ
ไปพี่
กูไม่มีกูที่ไม่มี scope งอน
245 24
หลังพุ่มไม้อะ
เฮ้ย ตายโดน โอ้โหโนสโคป
สวย สนับสนุนอย่างเดียวกูเนี่ยไอ้เหี้ยฝ่ายสนับสนุนไอ้เหี้ยไม่ฆ่า
ครับ
เออ
สนับสนุนอย่างเดียว
เออไม่ฆ่าเหมือนกัน
ทำไมมีอยู่เพียบ
กูเต็มเลย
พี่เดี๋ยวผมเห็นพี่สองตัว
สองตัวแต่ว่าตี้
ทิศทิศ
ที่เดิมพี่สอง
โอ้ยโอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเหมือนกันหลังพุ่มไม้ใช่ไหมหลังต้นไม้หลังหินวิ่งแล้ว
ครับพี่ใช่ สองตัวเลย
วิ่งขึ้นเนินว่ะ
ทิศทิศ ทิศทิศ
อ่า
245 มาเดี๋ยว
ขึ้น FW ไปอ่ะเอ้ย SW ขึ้นเนินไปเลย
พี่ผมยิงนะ เฮ้ย
ได้
ยิงโดน
เฮ้ย ชาร์จ กูไม่มีอะไร
เห็นละเห็นมันละแต่กูไม่มี
มันเล็ง
scope อ่ะ
หลัง
กูชาร์จให้อยู่กูชาร์จให้อยู่
เฮ้ยโอ้ยยิงโดน
สวย
สวย
มีอีกนะมันมีสองตัวมันมีสองตัว
โอ้โหไอ้
ได้ได้
ตัวอ้อมหน้าเดี๋ยวดันเข้าไปด้านหน้า
ไปอากู
ไอ้เหี้ยเอ้ยอย่าบอกว่ากูศูนย์ไอ้เหี้ยสี่สนับสนุนไอ้สัตว์เลย เสียง
เออ
จะละจะละ
แต่กูไม่เจอนะ
S W เอ้ยเจอละ
โอเควิ่งอยู่กลางไอ้นี่เลย
ดาว
โอ้สวย
ตัวหนึ่งข้างล่าง
มันมีอีก
ห้า
เฮ้ยหลังพุ่มไม้มีพุ่มไม้ไกลมีตัวหนึ่ง
ตาย
ได้เพิ่มมากลายเป็นตัวหนึ่ง
มันกำลังโดนยิงวะ
ไอ้ยโดนขอตัวนี้แล้วกันนะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมยิงตัวที่อยู่กลางทุ่งนาพี่
ยิงกด
เอ้ยสามตัวสามตัวในบ้านตัวหนึ่งเอ้ยแม่งสี่ตัว
เฮ้ยกูน็อกว่ะเหี้ยน็อกได้ว่ะ
โอ้โห
อู้
เยอะเหรอ
255 เมตรยิงกลางทุ่งนาโดน
โอ้ยสวย มีปะวะต้องมีอีก
เฮ้ยพี่อีกตัวพี่อีกตัวตรงบ้านบ้านหลัง
โอ้เห็นแล้ว
อ่าเห็นแล้วเห็นแล้ว ขอตัวบ้านล่าง
เฮ้ยอ้าว
โอ้การซับเบกูเฮียกูโดนยิงเฮ้ยหลังต้นไม้กู
ขอโทษครับพี่
ทุ่งนามีอีกทุ่งนามีอีก
โอ้พี่
ตายแล้ว
ระวัง
7 คิวแล้ว
กูได้1 คิวแล้วไอ้เหี้ย
ต้องการสโคป
ใครเอากระสุนฟ้าบ้างครับ
เอ้ากระเป๋าสามกูหาย
มึงไม่มีอะไรทำตอนเนี้ย
เยี่ยม
กระสุนฟ้า
ไหนพี่เต้ดู skin กระเป๋าหน่อยพี่เต้มี skin กระเป๋าว่าตอนแรก
มีเอ้ยมันไม่รู้ว่ามันมีหรือเปล่าแต่เห็นได้มาจากศพอ่ะ
โอเคไม่ใช่อันนี้
พี่กลางทุ่งนาสองตัวยิงแบบ
มีแล้วเหรอ มึงมาอีกแล้วเหรอ
ถ้ามันยิง
เฮ้ยตรงนี้มันยังน็อกอยู่เลยโอเคมันตายแล้ว
บอกแล้ว
อ๋อเห็นแล้ววิ่งอ๋อสารมาสองตัวเห็นแล้วแต่กูยิงไม่ได้
เอาไอ้นี่ขึ้นมาไม่ได้ยา
กูขอไปเก็บ scope ไกลก่อนมันยังยืนโง่อยู่ ไอ้เหี้ยไม่มี scope ไกลให้กูไอ้สัส
พี่ลองยิงไกลเหมือนผมเนี่ย เอาไปวงบีบ อ๋อ อยู่ เฮ้ยดาวตัวนึงพี่ดาวตัวนึง
น็อกตัวหนึ่งเหมือนกันน็อกสองว่ะ
โอ้พี่บนโขดหินนี่
เฮ้ยไอ้เหี้ยบนเขาเนิน
บนเขา245พี่เดี๋ยวผมซ้ำตัวกลางนะตรงพุ่มนะพี่
เอ อกูต้องการ scope กูอยากกูโอ้ยกูไม่มี scope กูทำผลงานไม่ได้
โตมาหลังเดินได้ปะเอ้ยมาไอ้นี่ได้ปะ
พี่ผมว่าผมต้องเข้าเมืองก่อนดีกว่า
มีต้นไม้ว่ะต้นไม้มันวิ่งขึ้นหนีขึ้นเนินแล้ว ได้ปะ เฮ้ยไอ้เหี้ยตรงนี้ก็มีไอ้เหี้ย
พี่
นอกวงมีตัวนึง
โมยังโดน พี่
โอ้ชิบหายกูจะล้ม ช่วยกูด้วย
ซ้ำสาม
นอกวงได้โต๊ะขวามีนะนอกวงมีตัวหนึ่งหลังพุ่มไม้
DP 2
มีสโคปไกลปะ
มีปืน
กูอยากได้สโคปไกล สโคปไกล
โอ้
โอ้
มึงไม่มีสโคปไกลให้กูเลยไอ้เหี้ยตัวเหี้ยเนี่ย
แต่แล้วเฮ้ยพี่มีคน จับนอกวงโอเคตาย
ใช่มันมีตัวอีกตัวหนึ่งอะนอกวง
พี่มีตัวคานพี่มีตัวคาน
175
โอเค
ตาย
ไอ้เนินมันตายยังอะ
เนินยังไม่ตายพี่ผมเห็นแล้วพี่นั่น โป้ง
ที่เราแม่งไล่ฆ่าเลยวะไอ้เหี้ยเราไม่ได้
กินเนิน
อ๋อพี่เขาไปแล้ว เหมือนไม่มีใครคุยกับเขา โตใช้ยาก่อนก็ได้นะ
คือตอนนี้คือไม่รู้ศพมันหายไปไหนแล้วอะ
คือตอนนี้เรายิงมั่วมาก <laughs> เราหาศพไม่เจอแล้วไอ้
อ๋อเออว่ะมันน็อกนี่หว่าไม่ตาย
สวยเตอร์
เอาพี่บนเนิน
บนเนินไหนวะ
เนินตายโอ้ดาว
โอ้กูต้องการ scope
กูว่าการสโคปเฮ้ยกูเจอละ
น็อกหน่อย
ไอตัวนี้ใช่ไหมที่มันดาว
มาเราเล่นดีขนาดนี้แชมป์เหอะ
เอาพี่อีกตัว
เออ
พี่อีกตัวขวาใช่ไหมนี่
โอเคขอบคุณสกามีสไนว่ะ ขอบคุณมาก
พี่มีตัว
ไม่มีสโคปไอ้เหี้ยไม่มีสโคปให้กูเยอะ
พี่ ผมว่าด้านหน้ามีแต่ของจริงแล้วพี่มีคนใช้ M249 M24
ด้านหน้า ใช่เก็บเสียงด้วยมั้งตัวนี้เก็บ
โอ้ยศพไหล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 ไหลไหลกักกัก
M24
เสียงเก็บเสียงเฮ้ยมันลงเดินว่ะมันสองตัวเท่าที่เห็น
พี่ผมเข้าไปใกล้นะ
โอ้ยช่วยอะไรไม่ได้เลยคือไม่มี scope เลย
อุ้ยเหี้ยมันยิงกูแม่งยิงแม่นด้วย
สู้ๆนะทุกคนช่วยอะไรไม่ได้เลย
พี่วงกระบีบโอ้โหเอาเลยไง
นั่นแหละ เอาละ
นรกแท้
รถเราอยู่ไหนวะ
รถรออยู่นู่นเลยอ่ะนอกวงแล้วอ่ะ
เฮ้ยแม่งยิงกู
อุ้ย โอ้ย
เฮ้ยใกล้ๆว่ะ เตอร์ไหวปะ
เฮ้ยเจ็บ
กูใช้ยาอยู่ว่ะ
หนักตาย
สวยไอ้เชี่ยทำไมพวกมึงเก่งจังวะ
เฮ้ยพี่อีกตัว
M24 M24 ยิงไม่แม่นหัว
เจมโฟละ
เดี๋ยวมันไม่โกก็ได้ ไอ้เหี้ยละหายแล้วกูเห็นแล้ว
โอ้
เห็นไหม
smoke มี smoke วะ
เจ็บหนึ่ง มี
อ่ะพี่เดี๋ยวผมรอบค่ายไอตัว M24 นะแป๊บนะ
ได้ตัวมันน่ากำลังใช้ยาอยู่อ่ะ
เดี๋ยวเข้าไปก่อนเข้าไปก่อน smoke มันบางไป
ตายน็อก
โอเค ไปเลย
M24 น็อกพี่
เออกูเก็บฝากเก็บ scope ไว้ได้ปะ
ได้ครับพี่ได้
กูไม่มี scope เลย
มี scope มี scope เอ้ยไม่ใช่มียาปะ
มี
มีครับพี่ผมมี
โอเค
กู drop ให้ก่อนละ
ขอยาใหญ่
สองอัน
โอ้พี่วงบีบเอ้ยพี่มีรถ มีรถ ใช่ไหมนี่
อุ้ยวงบีบอีก
ซากรถเอาเลย
หายแล้วโตชยาได้ปะโอเคได้อยู่มาวิ่ง
นั่นละ
โอ้ยพี่มันยิง
เฮ้ย ด้านหน้า
เอาเลย
กับอกสนับสนุนมี buggy ตรงกูเหี้ยอกสนับสนุนมี buggy อกสนับสนุนมี buggy อกสนับสนุนมี buggy ตรงกูเหี้ยแล้วเออ
โอ้ไม่นะ
ไม่พี่ไม่
เยอะเออ เหี้ย
ไม่พี่13 คิวผม
เอ้ย13 คิวเลยเหรอวะ
ไม่
ใช่พี่
อ่ะโทษ
เตะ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 ไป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 
ไปเลยพี่ไปเลย
ไอ้เหี้ยเฮ้ยโต้ด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้าคนโต้
ไปเลยพี่
ขับชนเลยขับชนเลยขับชนเลย
แต่โต้จะโดนยิงไงดิ
ไปเลยพี่
อ่าได้ไง
ว่าแล้ว
<laughs> ไม่นะ
ไอ้โต้ชุบได้ปะ
พี่เดี๋ยววงพี่วง damage มันจะแรงขึ้นอ่ะ
ได้ปะวะได้ปะ
ไม่ได้พี่
หลังเข้า
ไปตายเลยแล้วกัน
โอ้โหแม่งอยู่หลังพุ่มไม้ไอ้เหี้ยเอ้ยยิงไม่โดน
จบแล้ว
4 คิวว่ะ
13 ฮะ
ไอ้ 3 คิว assist 2
ไอ้เหี้ย ไอ้เตอร์แม่งโคตรแบกไอ้เหี้ย เราไล่ฆ่ากูยังไม่มีสโคปใกล้เลย